สุภาษิตบทที่ 29 ข้อที่ 18 ที่ที่ไม่มีนิมิตประชาชนก็ปล่อยตัวแต่คนที่รักษาธรรมบัญญัติย่อมเป็นสุขข้อนี้ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการเปิดเผยสำแดงซึ่งมาจากพระเจ้าการเปิดเผยนั้นจะช่วยให้มนุษย์เข้าใจแผนการอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าดังนั้นนิมิตในที่นี้จึงหมายถึงการเปิดเผยสำแดงความล้ำลึกของพระเจ้าในมุมของข่าวประเสริฐก็คือว่าที่ใดไม่มีการประกาศข่าวประเสริฐไม่มีการเปิดเผยสำแดงความจริงของพระเจ้ามนุษย์ที่นั่นก็จะพบกับความพินาศมนุษย์ก็จะอยู่ในบาปของเขาต่อไปหากเขาไม่ได้ยินข่าวประเสริฐนั้นหากปราศจากการเปิดเผยการนำทางจากพระเจ้ามนุษย์จะสูญเสียทิศทางที่ถูกต้องเขาจะเดินวนอยู่ในความมืดเพราะว่ามนุษย์ไม่สามารถนำทางตัวเองได้ไปในทางที่ถูกต้องเพราะภายในของมนุษย์เนี่ยเต็มไปด้วยความบาปการทรยศความชั่วช้าเลวทรามต่างๆอยู่ในมนุษย์แต่โดยการเปิดเผยสำแดงซึ่งในที่นี้ใช้คำว่านิมิตจะช่วยให้มนุษย์เห็นความจริงเห็นทางออกว่าโอ้ทางไหนที่ควรจะเดินไปทางไหนเป็นทางที่จะนำพระพรมาสู่ชีวิตของเขาดังนั้นการที่เข้าใจในการเปิดเผยการสำแดงซึ่งมาจากพระเจ้าจะช่วยเราให้รอดปลอดภัยและดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับในสุภาษิตข้อนี้โดยคิดว่าบอกว่าที่ใดไม่มีนิมิตดังนั้นเราต้องเห็นนิมิตเราต้องมีการฝันเราต้องอะไรต่างๆอันนี้ไม่ใช่นะคนละความหมายกันนิมิตในที่นี้จึงหมายถึงการเปิดเผยการสำแดงซึ่งมาจากพระเจ้าใน1ซามูเอลบทที่3ข้อที่1พูดถึงเด็กชายซามูเอลว่าเด็กชายซามูเอลก็ปฏิบัติพระเจ้าอยู่ในพระพาต่อหน้าเอลีในสมัยนั้นมีพระดำรัสจากพระเจ้ามาเพียงน้อยนิดมีแต่น้อยไม่มีนิมิตบ่อยนักซึ่งคำว่านิมิตเนี่ยเมื่อมาดูตามบริบทก็เห็นชัดเจนว่าอ๋อนิมิตที่พูดถึงหมายถึงว่าไม่มีการเปิดเผยสำแดงหรือถ้อยคำจากพระเจ้ามาบ่อยนักก็แค่อธิบายว่าอ๋อนิมิตมันไม่ได้หมายถึงว่าโอ้ต้องฝันเห็นไม่ใช่แต่เป็นการเปิดเผยถ้อยคำซึ่งมาจากพระเจ้าวันนี้ก็เหมือนกันที่เรากำลังเรียนสุภาษิตเนี่ยเราก็ได้รับการเปิดเผยจากพระเจ้าบางอย่างขณะที่เรียนเราก็รู้ว่าอาจารย์แกก็พูดอะไรหลายอย่างเนาะแต่ว่ามีบางอย่างเรารู้เลยพระเจ้ากำลังเปิดเผยกับเราและเนี่ยเมื่อเรารับสิ่งนี้เนี่ยชีวิตของเราจะปลอดภัยและจำเริญขึ้นข้อนี้เตือนบอกว่าถ้าที่ใดก็ตามที่ประชาชนไม่รับการเปิดเผยการสำแดงจากพระเจ้าประชาชนก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัวตามทางใจปรารถนาของตนเองและพบกับความพินาศในที่สุดพบกับความวุ่นวายในชีวิตพบกับการตกต่ำในชีวิตในที่สุดในข้อนี้บอกว่าประชาชนก็ปล่อยตัวเป็นภาพของการละทิ้งความยับยั้งชั่งใจคือถ้าไม่มีการนำทางจากพระคำของพระเจ้าคนก็จะทำตามใจปรารถนาของตัวเองปราศจากการยับยั้งชั่งใจและเดินไปสู่วิถีแห่งความชั่วร้ายแต่ในทางตรงกันข้ามบรรดาผู้ที่ รักษาพระวจนะของพระเจ้าก็เป็นสุขเขารักษาไม่ได้หมายว่าโอ้โหกอดเอาไว้อย่างดีหรือว่าเก็บเอาไว้ในบ้านหลายเล่มเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับดีแล้วที่มีพระคัมภีร์เก็บไว้ที่บ้านแต่รักษาในที่นี้หมายถึงว่าการนำพระคำของพระเจ้ามาใช้ในการตัดสินใจต่างๆในชีวิตในการเลือกหรือไม่เลือกทำบางสิ่งบางอย่างในชีวิตคือการเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าคนเหล่านั้นที่เชื่อฟังพระคำของพระเจ้าเชื่อฟังการเปิดเผยผ่านพระคำของพระเจ้าชีวิตของเขาจะได้รับพระพรชีวิตของเขาย่อมเป็นสุขความหมายของเป็นสุขก็คือว่าได้รับพระพรเมื่อเราเห็นพระคัมภีร์ว่าเป็นสุขเป็นสุขเนี่ยหมายถึงว่าได้รับพระพรเราสามารถรับการเปิดเผยการสำแดงจากพระเจ้าได้ทางใดบ้างก็โดยการอ่านพระคำของพระเจ้าผ่านการฟังคำเทศนาฟังคำสอนหรือการพูดคุยสนทนาเรื่องราวของพระเจ้าสนทนาธรรมนะกับพี่น้องคริสเตียนพี่น้องด้วยกันถ้อยคำของพระเจ้าบางอย่างมาถึงเราแล้วเราจะรู้สึกว่าใช่ใช่พระเจ้ากำลังพูดกับฉันเรื่องนี้จริงๆด้วยพระเจ้าพูดกับฉันเรื่องนี้ผมคุยกับบางคนเมื่อเร็วๆนี้ปรากฏว่าพระเจ้าพูดกับเขาในข้อพระคัมภีร์ข้อเดียวกันจากคนละแหล่งกันเลยนะฮะอย่างชัดเจนนะเพื่อจะย้ำเตือนว่าโอ้พระเจ้าอยากให้เขาทำแบบนี้อันนี้คือว่ารับการเปิดเผยการสำแดงจากพระเจ้าหากเรารับรู้แต่ไม่สนใจนั่นก็คือเป็นแบบเดียวกับวลีแรกก็คือไม่มีนิมิตแล้วชีวิตของเราก็จะขาดการยับยั้งชั่งใจปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปตามใจปรารถนาของตนเองดังนั้นไม่เกี่ยวกับว่าเราได้ยินหรือไม่ได้ยินแต่เกี่ยวกับว่าเรารับเข้ามาว่าโอ้นี่เป็นการเปิดเผยจากพระเจ้าแล้วเชื่อฟังหรือเปล่าในข้อที่บอกว่าคนจะเป็นสุขอย่างแท้จริงเมื่อพวกเขายอมจำนนต่อการเปิดเผยสำแดงจากพระคำของพระเจ้าเมื่อคนได้ยินพระคำของพระเจ้าไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นสุขไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับพระพรแต่คนเหล่านั้นที่ยอมจำนนต่อพระคำของพระเจ้าไม่ใช่ยอมก็ได้ไม่ใช่แต่เป็นการตั้งใจจริงยอมจำนนอย่างจริงจังเอาว่าเป็นอะไรเป็นกันฉันจะเชื่อพระคำของพระเจ้าเอาว่าเป็นอะไรเป็นกันฉันจะเชื่อฟังพระคำของพระองค์แบบเนี้ยคนเหล่านี้จะเป็นสุขได้รับพระพรคนแบบนี้เขาจะไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปตามทางของโลกนี้หรือตามใจปรารถนาของตัวเองแต่เขาจะหันใจของเขามาเดินในทางของพระเจ้าจิตใจของเขาจะเต็มไปด้วยพระพรชีวิตของเขาจะเต็มไปด้วยความสุขทั้งภายในและภายนอกคือคนเหล่านั้นที่รับเอาการสำแดงจากพระเจ้าเข้ามาแล้วยอมจำนนเชื่อฟังต่อการสำแดงที่มาจากพระคำของพระองค์วันนี้เมื่อคุณอ่านพระคัมภีร์เมื่อคุณได้ยินถ้อยคำคำสอนพระคำของพระเจ้าในวันนี้คุณตอบสนองอย่างไรรับเอาเชื่อฟังฉันจะทำตามพระคำของพระเจ้าคุณจะเป็นผู้ได้รับพระพร